มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้งสุดท้าย เลขเด็ดปฏิทินจีน งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเต็ม ห้า ฉบับจุกๆ ส่องกันตาแตกเลยค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ วันหวยออกในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรดาเซียนหวย ต่างออกหาเลขเด็ดเลขดังมาลุ้นรางวัลกันในงวดนี้นะคะ ที่น่าสนใจแทบทุกงวด แล้วก็ให้โชค มาแล้วเป็นเลขจากปฏิทินจีนค่ะ ทำให้แฟนหวยต่างพากันเฝ้าจับจอง ล่าสุดนะคะ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งแชร์เลขปฏิทินจีน เพื่อเป็นแนวทางการซื้อลอตเตอรี่ให้กับคนรักตัวเลขนะคะ เพื่อเอาไปลุ้นรางวัลในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นตัวเลขของปฏิทินจีน ห้า ฉบับที่ต้องไปส่องไปลุ้นกันเอาเองค่ะ เป็นเลขอะไรนะคะ งานนี้บรรดาเซียนหวยไม่พลาดที่จะซูมและส่องเลขเด็ดจากปฏิทินจีน ห้า ฉบับสุดท้าย ทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ